พาครอบครัวเที่ยวเขาใหญ่ที่พักสไตล์พูลวิลล่าสระว่ายน้ำส่วนตัวแค่ห้าหลังเท่านั้นที่นี่เลยค่ะ
ที่ มี
The Pandora Camp เขาใหญ่นี่จะมีที่พักพร้อมคาเฟ่สุดอลังการแต่งสไตล์พระราชวังแวร์ซายค่ะบอกเลยว่ามุมถ่ายรูปเยอะมากๆนี่จะเป็นด้านในของคาเฟ่นะคะหลังจากเช็คอินเสร็จเนี่ยบุ๋มก็จะขึ้นมารอห้องที่นี่เลยนะคะบอกว่าเค้กแล้วก็เครื่องดื่มเนี่ยอร่อยมากๆน้องซูมเนี่ยชอบเค้กมากๆเลยค่ะถ้าเกิดว่าไม่ได้พักที่นี่นะคะก็เสียค่าเข้าคนละห้าสิบบาทเองค่ะมุมถ่ายรูปคืออีกเพียบได้ห้องกันแล้วค่ะไปกันเลยนะคะบุ๋มก็จะจองเป็นพูลวิลล่าไว้นะคะทุกคนที่นี่เขาจะมีสระส่วนตัวมีแค่ห้าห้องบอกเลยว่าส่วนตัวมากๆที่บุ๋มพักจะเป็นห้อง
ที่ ตก อัน จะบอก และถ้า
พี ห้า นะคะทุกคนนอนได้สามพ่อแม่ลูกแบบนี้เลยนะคะอันนี้น้องซูมถ่ายนะทุกคนมีนี่เลยตู้เสื้อผ้าถึงอำนวยความสะดวกก็คือเตียงก็คือ
มี ครบ
king size แล้วก็ใหญ่แล้วก็นุ่มมากๆมีโซนห้องนั่งเล่นด้วยนะคะโซฟาแล้วก็โต๊ะรับแขกค่ะบอกเลยว่าโซฟาก็คือนอนได้สบายมากๆเลยค่ะไปกันต่อนะเดี๋ยวพาไปดูในโซนห้องน้ำกันนะคะบอกเลยว่าเขาแยกโซนเปียกโซนแห้งให้ด้วยโซนอาบน้ำเนี่ยก็จะเป็นแบบ
ตรง
rain shower นะคะทุกคนมีน้ำอุ่นและแชมพูครีมอาบน้ำก็คือครบเลยค่ะและบุ๋มจองมาในราคา
มี
ห้าพันห้าร้อย บาทนะคะทุกคนรวมอาหารเช้าแล้วค่ะมุมนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์บาร์รวมไปถึงเคาน์เตอร์ครัวด้วยค่ะมีตู้เย็นไมโครเวฟสามารถล้างจานหรือทำอาหารได้ด้วยและมีมุมมินิบาร์ให้ด้วยนะคะชากาแฟทานฟรีได้เลยค่ะมุมนี้คิดตังค์นะทุกคนน้องซูมก็หมดไปหลายบาทกันเลยนี่จะมีห้องพักหลายโซนนะคะแต่บุ๋มเลือกพักที่โซนสไตล์พูลวิลล่าค่ะทุกคนเพราะว่าน้องซูมเนี่ยชอบสระน้ำมากๆเลยนะคะแล้วก็เป็นสระว่ายน้ำรวมของทางโรงแรมหรือที่พักนะคะเขาก็จะมีเวลาเปิดปิดใช่ไหมทุกคนแต่ถ้าเลือกพักสไตล์พูลวิลล่านะคะก็จะมีสระว่ายน้ำส่วนตัวแบบนี้ก็แช่ให้ถึงดึกกันเลยนะคะเล่นให้ตัวเปื่อยกันเลยค่ะเล่นเสร็จแล้วนะคะก็อาบน้ำแต่งตัวค่ะไปถ่ายรูปนะคะจะบอกว่าพระอาทิตย์ตกก็คือสวยมากๆเลยค่ะมีหมอกนิดหน่อยนะคะวันนี้วันที่บุ๋มไปก็คือไม่ค่อยมีแดดเลยค่ะบอกว่าที่นี่นะคะเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คของเขาใหญ่กันเลยนะคะที่ทุกคนมาเที่ยวเขาใหญ่จะต้องมาเช็คอินกันที่นี่ค่ะทุกคนจะตกแต่งสไตล์พระราชวังแวร์ซายเลยนะคะตกแต่งสวนคือสวยมากๆอันนี้ก็จะเป็นต้นไม้ที่บุ๋มเนี่ยชอบนะคะเล็งไว้ว่าจะไปปลูกที่บ้านนะคะแต่ว่าไม่มีเวลารดน้ำพี่โซ่ก็เลยบอกว่าให้ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะคะใครมาแล้วนะคะขึ้นไปบนสกายวอล์กไหวก็คือไปก่อนเลยแล้วก็ถ่ายรูปเผื่อด้วยนะคะทุกคนบุ๋มไปไม่ไหวจริงๆวันที่บุ๋มไปนะคะเขามีจัดดินเนอร์ด้วยค่ะทุกคนอยู่บนชั้นดาดฟ้านะคะทุกคนบนโดมข้างบนเลยนะคะแล้วก็สูงมากๆสามารถกดลิฟต์ไปถ่ายรูปถ่ายคลิปกันได้เลยนะวิวสวยมากๆบอกเลยว่าอาหารและเครื่องดื่มที่นี่อร่อยมากๆเลยค่ะ
ที่ ถ้า จะบอก เขา และ อยู่ ขึ้น
และไวน์นะคะ ก็ได้มาจากสวนองุ่นอันซิลินี่นะคะ ทุกคนอย่าลืมไปแวะเช็คอิน แล้วก็ชิมไวน์สายพันธุ์ต่างๆกันด้วยนะ
ก็
อันนี้บุ๋มก็หมดไปหลายแก้วนะทุกคนภาพมาที่ตอนเช้ากันบ้างนะคะ
ตัด
ทุกคนจะบอกว่า breakfast อาหารเช้าที่นี่คือหลากหลายมากๆ แล้วก็รสชาติดีอร่อยมากๆ ปรุงโดย by เชฟเชฟนะคะ
ซึ่ง
จะเดินตรวจเมนูทุกอย่างเลยค่ะ และนี่ผลไม้มุมสลัดนะคะ ก็คือหลากหลายมากๆ ที่สำคัญนะคะ ผักผลไม้ที่นี่เป็นออร์แกนิกแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ปลอดภัยและปลอดสารพิษอย่างแน่นอน นี่ให้เดินดูบรรยากาศแบบนี้เลยนะคะ จะบอกว่าที่นี่ไข่กระทะก็คืออร่อยมากๆ บุ๋มกับพี่โซก็จัดไปคนละชุดกันเลยค่ะ น้องซูมก็ลองชิมดูด้วยนะคะ บอกว่าอร่อยนัวมากๆเลยค่ะ กินข้าวเสร็จนะคะ
ค่ะ
ที่นี่เขามีทำบุญตักบาตรกันด้วยค่ะ เป็นวันพระใหญ่นะคะ ทุกคน บุ๋มก็จัดมาหนึ่งชุดนะคะ ชุดละหนึ่งร้อยพาน้องซูมนะคะ
พา
ทั้งเที่ยวแล้วก็ได้บุญทำบุญตักบาตรไปในตัวกันเลยค่ะ บอกเลยว่าทริปเดียวก็คือจบ ถ้าเกิดว่าใครอยากตามมามาได้นะคะ จองที่พักได้ที่ The Pandora Camp เขาใหญ่ค่ะ
เดอะ
ระวังเพจปลอมกันด้วยนะคะ เดี๋ยวบุ๋มทิ้งช่องทางการจองไว้ให้ บุ๋มไปกินไปเที่ยวที่ไหนฝากติดตามด้วยนะคะ